ถ้าได้ไอ้ที่มีบ่อนวดไฟฟ้ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปร้อยเอ็ดตอนนั้นไปไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลโอ้นวดมันไปทั้งคืนแบบกดปุ่มแล้วนวดตอนแรกเราก็ อะไรวะ
รถ
รถไฟฟ้าไม่มีที่นวดคุณนวดยังไงวะตอนหลังรู้ตำแหน่งกดปุ่มเออ ดีดี
รถรถตู้ที่ไหนเนี่ย
นะ
รถ
ไม่ไม่อันนี้รถทัวร์นะที่พี่กำลังพูดถึงเออว่ามันไม่ลืมถ่ายว่ะอันนี้อันนี้คลองประปาเนาะ
อ๋อเหรอ
เออถนนโล่งดีจังถ้าวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันนี้มันเป็นแบบนี้ไหม
ก็ถ้าเวลานี้ก็
เด็กแล้ว
รถรถแน่นแล้วอ่ะคนทำงานกันอ่ะ
เออใช่ไหม อ้าวคนออกทำงานแล้วเนาะเจ็ดโมงเนี่ย
ใช่ใช่
ไปถึงแล้วพี่ลบทิ้งหมดอ่ะอ่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปบันทึกใหม่เอ ตอนที่มีงานอะไรพวกนี้นะแต่ไม่ร้องเพลงได้หรือเปล่าเนาะ หรือว่าเขาจะติด ไอ้นี้ติดอ่า นี่เหมือนเราไปเกาหลีเลยนะเนี่ยต้นไม้แบบนี้เนาะ ไม่มีใบอะนะ
อืม
พี่อะชอบชอบอาจจะชอบตอนไปเกาหลีแหละ บ่นถึงอยู่คนเดียวนอกนั้นไม่มีใครบ่นถึง ความสุขหกพันบาทของพี่หกหมื่นไอ้แจ๊ดบอกว่า ว่ารักเธอเนี่ยความสุขเธอได้หกหมื่นพวกฉันได้หกพันเอง
แต่จริงๆก็แปลกตาดีไม่เคยไปไหนเหมือนกัน
เออ
ไปครั้งครั้งที่ครั้งแรกมา
ก็เดี๋ยวถ้าเราไปครั้งต่อไปเราก็ต้องลากคณะไปอีกเหมือนเดิมเลยเพราะว่าถ้าไปคนเดียวมันไม่หนุกหรอก โอ้เห็นตะวันจัดสะ
มันก็ เที่ยวเมืองลาวเที่ยวอะไรมันก็มีแบบ ถ้าหลายๆคนไปกันมันก็
ก็หนุกนะ
มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นิยมจัดทริปกันเยอะ
ก็ตอนที่ ที่รัฐรัฐชวนน่ะน่าไปนะ
อ่าฮะ
ไม่มีอะไรไปกันเองไม่ต้องไม่ต้องไป ไอ้นี่เลยคือไปกันเองแล้วก็ไปพักบ้านสมาชิกที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าน่าสนใจในตอนหลัง เห็นรัฐเขาเด็ดดัน ไปอยู่โคราช ทำไมตึกนั้นเหมือนฝั่งกรุงเทพเนาะที่เราอยู่ฝั่งกรุงเทพแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ใกล้จะถึงแล้วสินะถ้าเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เพียงจำได้
<laughs> คล้ายๆคุ้นๆชอบไม่ได้ไม่
แอบ
ใช่ไหม อืม
แต่ฉันจะจำไม่ได้
ท่าทางจะ แน่นหน่อยรถเนี่ย
เนี่ยเหรอแล้วก็เลี้ยวขึ้น
เนี่ยเข้าเนี่ย
เข้าแล้วใช่ไหม เอออ่ะทำไมรู้ว่ามาบ่อยเหรอ
ก็บ่อย
เนาะ
ก็บ่อยผ่านเข้าผ่านออก
อ๋อ อ๋อ
นี่ตั้งแต่นั่งรถตู้ไม่ไม่
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้แล้วเนาะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
นี่ขนาดในกรุงเทพต้นไม้ก็ยังดูแห้งอยู่นะหน้านี้เนาะ ต่างจังหวัดบ้านพี่จะแห้ง
ก็ สายฝนจะร้ายกรุงเทพฝนไปตกเป็นเดือนหนึ่งมันก็แห้งแล้งแล้ว
เออ ตกเสียบ้างก็ดีนะ
บ้านเราก็แห้งแล้งเหมือนกันถ้าหน้านี้ไม่ได้เป็น
เออ
ยกเว้นตอนเช้าๆมันมีน้ำค้าง
อันนี้พวกพี่ต้องเข้าไปก็ต้องไปหาตั๋วอีกหรือไงหรือ
ใช่อะสิ
ใช่ ต้องรออีกนะ
ต้องรออีก
กว่าพี่จะได้ออกพี่ว่าจะ
เออ
ถ้าโชคดีก็คือได้ออกประมาณตอนนี้มัน เก้าโมง
แต่ยังไงก็คงได้ได้ออกอยู่แล้วใช่ป่ะเพราะว่า
จะคิดว่าได้
คงได้ไปอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามัน